ท้าให้ทาย
Round two.
เกมจอมบงการโหตอบได้แค่ใช่ไม่ใช่ ใครบงการต้องคอยใบ้ให้ถูก
ของใช้
ของใช้ไม่ใช่
ของกิน
ของกินของใช้เต้นี่
ของกินใช่ฮะ
ของขาว ของขาวของขาว
ของหวานไม่ใช่ฮะของคาวใช่ฮะ
อาหารหลัก
อาหารหลักไหมอาหารหลักใช่ฮะ
เป็นน้ำ เป็นซุป เป็นน้
อ่าเป็นน้ำเป็นซุป
ก๋วยเตี๋ยว
ต้มจืด
ไม่ใช่ฮะอะไรนะ
ต้มจืด
ต้มจืดไม่ใช่ฮะ
แกงฮังเลเหรอ
แกงฮังเลไม่ใช่
ซุปเปอร์ตีนไก่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
พะแนงพะแนง
พะแนงไม่ใช่
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานไม่ใช่ฮะ
แกงไตปลา
แกงไตปลาไม่ใช่
ต้มยำปลา
ต้มยำปลาไม่ใช่ฮะ
ำ แกงส้ม
แกงส้มถูกฮะหาคนที่รู้คำตอบแกงส้มมาว่าใครเป็นคนตกมาให้หาแกงส้มพี่โจ้เหรอ
โจ้
อ่ะสรุปพี่โจ้อันนี้แล้วนะ
เออ
เอกสารแล้วนะ
เปลี่ยนเป็นพี่โจ้ดีไหมวะไม่เอาดีกว่า
อ่ะแพ้หน้าหมาเลยนะคะมาอ่ะพี่โจ้เอกสารแล้วพี่โจ้เป็นหรือไม่เปิด
ไม่ได้เป็น
อ้าวเป็นคนทั่วไป
แสดงว่าแป้ง
อ่ะ
เบล
แล้วก็นิ่งเลย
เบลได้หนึ่งคะแนนนะ